โอ้โห
เฮ้ย kncrazy โป
โอเคครับกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผมวิเคเครนนะครับผมทำไมผมจะกระดกริงด้วยเนี่ยวันนี้ผมอยู่กับพี่ขวัญเคลนเคเซอร์อะไรอย่างนะครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ
เนี่ยผมวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft ลักกี้บล็อกปะทะบอสกันอีกแล้
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้
ว ซึ่งบอสในวันนี้นะบอกเลยว่ามันคืออนิเมะที่สุดจะโด่งดังฮอตฮิตที่สุดในช่วงนี้ยิ่งกว่าเรื่องดาบพิฆาตอสูรอีกนะครับจริงๆแล้วอ่ะเราจะเอาดาบพิฆาตอสูรมาต่อแต่ว่าเราขอเอาอันนี้มาแทรกนะครับผมเพราะว่ามัน
ว ว้า ว ครับผม
ดังมากๆแล้วมันก็น่าสนใจมากๆเลยกับเรื่อง Attack on Titan นั่นเองนะผ
ว้า
ม
ว
นะครับผมมานะครับผมซึ่งบอสในวันนี้คือเอเรนนั่นเองนะครับผม
เอเรนไททัน
ใช่นะครับเอเรนเนี่ยมีพลังของไททันจู่โจมนะครับผมแล้วก็
โอ้ อืม
หลังๆก็จะมีพลังนู่นนี่นั่นไปหาดูเองเนี่ยไม่บอกแล้วกันนะบอกแค่นี้แล้วกันนะครับอันนี้คือเวอร์ชันไททันจู่โจมเนี่ยผมโอเคมาวันนี้เราจะมาเปิด
<laughs> ครับผม อุ๊ย
ลักกี้บล็อก ที่ชื่อคล้ายๆเอเลนเลยนะ
ใช่ ลักกี้บล็อกอะไรครับ
ลักกี้บล็อก Karen ครับผม
ครับผม
มาเราพร้อมแล้ว64กล่องนะฮะ
มา พร้อมแล้วเหมือนกันจ้า
เอเลนเดี๋ยวเราจะมาสู้กับนายนะครับนายนี่แบบ
<chuckles>
เป็นศัตรูของมวลมนุษยชาติอย่างเรา
นาย มันหล่อเกินไป ฉันจะฆ่านายให้ตายไปเลย
เนี่ยวัยรุ่นเอลเดียนะ จะมาล้มนายเอง
<chuckles> ใช่อ่ะ เอ้ย กล่องแรกก็ได้เนื้อไก่สดแล้ว
คือเชื่อ
โอ้ว้าย
พัฒนาเราอ่ะ ดินสู้กับนาย
อะไรกันครับเนี่ย
เธอจะเอาฝูงสัตว์ประหลาดไปสู้กับเขาอ่ะ
โอ้ เขาเปิดได้เฉยอ่ะ
เช้าอ่ะทำอะไรชักเช้าอ่ะแทนที่จะทำเสร็จกดพี
ก็ทำเสร็จเองก็ทำเสร็จได้ปะฮัลโหลน่ะ
ไม่เลย
ไม่ช่วยกันทำอ่ะคนเราอ่ะ
เอาที่เราเปิดอ่ะที่เราเปิดเราทำทุกอย่างนะอันเนี้ยเธอก็ทำสิ
อย่า มันเป็นโปรเจกต์ร่วมกัน เข้าใจไหม อะไรทำได้ก็ทำซะ อย่าบ่นขอร้อง
ไม่ทำเราทำไม่ได้เราไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟเราจะไปทำอะไรได้
ทำไมจะไม่ได้ เธอก็มี OP
<laughs>
จะตบเลยนี่
ไม่มี
ไม่มีก็แย่แล้วอุ๊ย
ว้า ว กดไปก่อนเผื่อไม่มี
เขาได้ดาบบวก6 แต่ว่ามันเป็นดาบ unlucky block อะทุกคนก็คือมันตีแล้วน่าจะสุ่มของแหละ อุ้ย ได้ emerald มา เก็บไว้ก่อนละกัน เผื่อจะเอาไปแลกอะไรกับ NPC ได้นะครับผม
ไหน NPC ไม่เห็นมีสักตัว
เผื่อเปิดได้ไงล่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
ขวัญนี่เปิดได้อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน
ทุกคน โอ๊ย ว่าแต่พี่ขวัญ
<laughs>
ว่าแต่พี่ขวัญ ตัวเองเนี่ยนะ ได้ของดีเหลือเกิน เนี่ย ระเบิดมา2 รอบแล้วเนี่ย
ก็ระเบิดไง ชีวิตเรามันแบบปังปุริเย่ตุ้มตามเข้าใจป่ะ
<laughs> ปัง ปัง ปังมากเลย <chuckles> อุ้ย ได้สุ่มอีกแล้วทุกคน
ไม่ได้สุ่มเหมือนกัน วู้ฮู้อะไรอ่ะ
เอ้ยแตกโต๊ะแตกโต๊ะ
จะได้แร่ของอันนี้มา
เฮ้ยแร่ของคาเรนเหรอเออเก็บไว้เก็บไว้เผื่อ
คาเรนเจม
craft ชุด craft ดาบได้
โหได้ โคตรเยอะ
ได้เท่าไหร่
ได้ประมาณ3กอง
แบ่งเขาด้วยอุ้ย
เรื่องอะไร
อุ้ยอุ้ยเขาได้บ่อสุ่มอีกแล้วว้าย อ๋อเขาได้เพชรทอง emerald
ลักกี้พิก พิชิตได้อะไรเอ่ยได้บอลน้ำอีกแล้ววู้ฮู้
อุ้ยได้อะไรอ่ะโอ้โหบล็อกเพชร
ว้าว โอ้โห
Oh my gosh
โอ้ย บอกแล้วว่าชนะพี่ขวัญแน่นอนอะ
เกี่ยวอะไรนี่มันโปรเจกต์ปะทะบอสเราต้องปะทะบอสถึงจะชนะเออว่ะ
เอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยไปเก็บแร่คาเรนไง
เรามีเยอะแล้ว
เอ้ยอ้า อ๋อชิบหาย <laughs>
เนี่ยต่อบล็อกแบบวิถีคนรวยอะคนชนชั้นสูง
เออจ้าใช้บล็อกเพชรในการต่อเลยเนาะ
ใช่ชนชั้นสูงเขาต่อกันคนอย่างเธอมันไม่มีทางทำอย่างนี้ได้หรอกเข้าใจปะ
<laughs> ทำพูดเฮ้ยเขาได้ชุดเกราะมาแล้ว ถือว่า protection อย่างโหดเลยทุกคนจัดไป มีชุดเกราะแล้วโอเคไม่มีก็เท่านั้นแหละโอเคจงตายไปซะนี่แหละโอ๊ย
ชุดเกราะมีชุดเกราะแล้วมีชุดปล่อยปะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่มีไม่มี
ไม่ได้อะไรอะคาเรนฟีดโอ้โห
เออ เออเออ
วิของโหดโหดมากเฮ้ย
นี่แน่ ได้บ่อน้ำอีกแล้วเขาว่าโยนเพชรลงไปจะได้ของดี
เฮ้ย ทำไมเขาหยิบไม่ได้ได้ละ
อะไรทำไมเธอจะหยิบอะไร
ปน
อ๋อเธอจะปล้นชุดโอ้ยเธอสงสารนะเธอกลายเป็นไอ้ผอมกระหล่องแกร่งเลยอ่ะ
ยุ่งอะไรอ่ะเฮ้ย
อ๋อเหรอไม่อยากผอมเหรอเออได้ได้ได้เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นระเบิดนะบ่อน้ำเขายังโอ้
เอ อ โอ้ ดวงมันดีอะคนมันรวย
เฮ้ยกล่องนี้มันก็ drop เพชรทองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว การตายแบบชนชั้นสูง
<laughs> การตายของฉันสูง
การตายแบบคนรวยก็ได้นะคนรวยๆเท่านั้นที่เขาจะทำอย่างนี้ได้
จ้าอุ้ย
คนจนๆอย่างเธอมันก็มีแค่ทองแค่นั้น
แหมทำพูดว่ะ
อุ้ย ABC
แลกอะไรได้ไหมอ่ะ
ของกาก
แบบถ้าแลกดาบได้ก็คือจะดีมากเลย
เออเป็นบัตเตอร์ดิ
ได้ครับได้ครับ ติดแล้วครับ
แต่ราพิสเอ้ยได้บล็อกอันนี้มาคารินเจมบล็อก
อู้ ผมก็ได้เพชรมาเพิ่มว่ะ
เออโอ้ my god โอ้ my โอ้โอ้
<laughs> สมน้ำหน้า
แตกหนึ่ง มาครับเราเหลืออีกโอ้ได้ทองอ่ะแบบก็คนมันรวยอะทำอะไรมันก็รวยอะฮะ
สมน้ำหน้า จ้าคนมันรวยทำอะไรก็รวยอุ๊ยบ้านสลามเด้งดึงดังดึงดังอุ้ยได้แล้วทุกคน
โอ้ได้ยา
Ultimate Karen Gem Block บอกเลยว่าโหดแน่ๆไอ้แม่มดตีแน่ตีแน่ตีแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ยามาเพียบ ปักละ
เอ้ย
เฮ้ยได้สเต็งบวก 130โอ้
โยนดาบลงไป
ของดีทั้งนั้น ดวงกาก
โอ้เธออ่านข้อความดิ
เออ
กินสตาร์สไตล์
ดวงกากอ่ะเออ
เอ้ยทำพู
ดูเราเป็นตัวอย่างนะดูเราเป็นตัวอย่าง
ด เออเออเออ
เนี่ยไม่มีกระตุกกระตุกโอ้โหไอ้มาเล่าอ่ะ คนมันรวยอ่ะทำไงอ่ะ
จ้าคนมันรวยขอยืมเงินหน่อยจี
เศษเงินอ่ะ
ขอยืมเงินหน่อย
แบบเศษเงิน
ขอยืมเงินหน่อยขอยืมเงินหน่อย
นะ เฮ้ยเอาไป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 แบบคนชนชั้นสูงอ่ะเขาแจกเพชรเขาไม่แจกเงินหรอกเอาไป
เอ้ย เขาแจกเงินมาแจกเงินดีแน่จริงอ่ะ
นะ
อุ้ยผมก็ได้Karen gem มาแล้วผมขอเก็บก่อน
ได้หมวกอู้ได้หมวกเอนชอ
หมวก enchant ดีอะเปล่าเราจะสู้กับเอเรนได้หรือเปล่าเฮ้ยดีกว่าเราเหรอ
โอ้ยมาเรา ดีกว่าเธอแล้วกัน
มีอะไรที่ดีกว่าเราอีกเหรอไม่มีหรอก
เยอะแยะเลย
<laughs> เอ้ย
โอ้ไม่น่าถาม
เบื่อโอเคว่ะทุกคนเปลี่ยนแฟนได้ปะ
<chuckles>
<laughs>
อุ้ยสภาพนี้มีใครเอา
ส่งการ์ดเปลี่ยนแฟนแป๊บไม่อยากได้แล้วแฟนคนนี้กวนทุกวันเลยว้าย
สภาพเนี้ย สภาพเนี้ยมีเหรอ
ไอ้เจ้ากระต่ายเจ้ากระต่ายนี่แหละ
สภาพนี้จะ หาใหม่ยังไงดู
หาใหม่ยังไงเขาก็มา
เฮ้ยอุ๊ยกระต่ายกระต่ายกระต่าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้สุ่มอีกแล้วไปครับว้ายกระต่ายน้องหลบ
ตายไปอีเวน
ผมก็หลบไม่ทันผมก็หลบไม่ทันและผมก็แตก
ตายไป ตายไปเออ
เจ๊พี่สวย
เออผมได้ยาอะไรมา
อุ้ย เพชรทองเพชรทองเพชรทองวู้ฮู้
การิน เดี๋ยวค่อยปาแล้วกันนะ
creeper ยาละ
พวกขวดนี่ไว้ค่อยปาแล้วกัน
มันระเบิดแล้ว
เก็บไว้ก่อนเฮ้ย
ไม่ได้ NPC เลยเหรออยากแลกของอ่ะ NPC ไม่มีเยอะหรออุ้ย
ไม่ได้ อุ๊ยอะไรเข้าตัว ไม่มีโอ๊ยก็ตัว
อ๋อมาอีกแล้ว
เดียวอ่ะคิดดูดิทุกคน
อ๋อหูแตก <laughs> หูแตกกันเลยทีเดียว
ทำไปได้ยังไงไม่ได้หมดอีกแล้ว
เธอต้องบอกคนที่เขาทำลักกี้บ็อกว่าทำมาทำไมเนี่ยอุ้ย เธอ
เออ
เอาเพชรมาแลกชุดเร็ว
อะไรชุดอะไร
ชุดเพชร enchant อย่างน้อยก็ดีกว่าเรา craft เพชรเองแหละเดี๋ยวเธอมีเพชรเยอะนี่แลกดิแลกเร็ว
ก็เลิกคุยสิเออ
เออก็แลกสิ
เอ้ยชุดแค่นี้เหรอ
เออก็แลกไปก่อนดีกว่าไม่มีชุดใส่นะไปใส่ชุดเพชรธรรมดาสู้เอเรนไม่ได้นะ
ชุดแค่นี้เหรอ
แลกยังแลกครบยัง
ยัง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 
ผมจะได้ไปแลกบ้าง
จะฆ่าเขาเหรอ
ไม่ผมจะทิ้งของเฮ้ยทำไมเขาไม่คุยกับฉันแล้วอ่ะ
ว่าเขาคุยอยู่
อ๋อ
เล่นหมายขามันเป็นชาติ
หมวกมีแล้วนะทุกคนเราจะแลกเสื้อทำไมมันไม่ให้แลกเสื้อล่ะ
เห็น โอ้ยก็เราแลกหมดแล้วไงมันแลกได้ครั้งเดียวโอ้ย
งั้นเขาแลกรองเท้าโอเคไป
เออถามไม่ต้องแลก
เอาเธอมีเหรอเขามีหมวก
เออ
มีหมวกของคาริน2 อัน
แล้วก็มีหมวกสองอัน
<laughs> ก็คือมีแต่หมวกไงแต่แบบไม่มีเสื้อไงว้ายกระต่ายนักคิลเลอร์ไม่เนาะระเบิดโอ้โห
<laughs> อุ๊ย โอ้ไม่ไงโอ้โหไม่เคยทำให้ผิดหวัง
เขาดวงดีจังวะวันเนี้ย วันนี้เขาดวงดีจังวะโอ๊ยลืมไปว่าปิดกระต่ายไม่ได้งั้นแกจงตายไปซะอีเจ้ากระต่าย
ไม่เคยผิดหวัง บอกเลย ผมไม่เคยทำให้ผิดหวังอะครับเรื่องแบบเนี้ยเอ้ยมาอีกแล้วอะมาอีกแล้ว
ว้าย เขาได้อีกแล้วอ่ะถ้าได้ fucking star นะ
โอ้
รู้เรื่อง
โอ้โหไหนอะผมไม่เคยทำให้ผิดหวังผมบอกแล้ว
<laughs> คุณไม่ได้ทำให้พี่แบบนี้เฮ้ยได้ เอ้ยได้ NPC อีกแล้วงั้นเขาแลกเสื้อนะตัวนี้โอเคไปแล้วก็แลกกางเกงโอเค แลกไว้ก่อนนะทุกคนคือเราไม่รู้ว่าเราจะได้ของดีกว่านี้เปล่าแต่ไม่เป็นไรมีเพชรก็แลกไว้ก่อน
ผมแบบ เหลือเฟือผมบอกเลย
เฮ้ย โอเคเราลืมได้ไงเนี่ยเราก็เอา ลักกี้บล็อกมา craft กับเพชรดิจะได้เป็นลักกี้บล็อกโชคดีอ่ะ เผื่อเราจะเปิดได้แบบว่าของโหดอ่ะทำก่อนเลยแล้วกันจำเป็นดิดีกว่ามานั่งเปิดกล่องสุ่มอย่างเงี้ยไม่ได้ของดีอ่ะใส่เพชรเข้าไปครับผม
จำเป็นเหรอ อ่ะเดี๋ยวคอยดู โอ้ผม ไม่ได้ว่ะ โอ้
96โอเค96ครับผมแล้วก็ต่อไปเป็นนี้ใส่ทองเข้าไปใส่ทองจะได้แค่48เราจะมาลองเปิดกล่องที่บวก96ดูแล้วกันนะทุกคนว่ามันจะได้ของดีเปล่าเปิดแล้วนี่ไง ได้ NPC มาแล้วก็ได้แบบโอ้ lucky potion นี่แหละที่เราต้องการโอเคเหลือเพชรให้เขาไหม
หมดแล้ว
โธ่ เขาไม่มีเพชรแลก lucky potion น่ะ
อ้าว
ไม่มีแล้วจริงหรอหมดแบบหมดเกลี้ยงหรอเธอเปิดได้บล็อกเพชรตั้งเยอะไม่ใช่หรอ
หมดแล้วโอ้โหเธอ อ้าวมาค้าหมดเลยอ่ะเธอพูดช้า
โอ้เธอก็นี่ไงเอาไม่ได้โอ้จบละจบกันทุกคนไม่มีของแลกเอ้ยนี่ไงได้แอปเปิลได้แอปเปิล ultimate Karen มาโอเคได้อยู่ได้อยู่ถือว่าโชคดี เพราะมันก็คือกล่องโชคดียังไงล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวได้เพชรเดี๋ยวไปแลก ทำเซ็ตดิ
ไม่รู้ว่าเขาจะหายไปหรือเปล่า
อุ้ย
นั่นคือกล่องโชคดีของเธอเฮ้ยเขาได้ธนูว่ะ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยได้แล้วโอ้โห
เพชรเหรอโอเคมาแลก
เล่นโอ้โหขาดเลยก็อยากได้อะไรก็
<laughs>
มาครับน้อง
ขอหน่อยขอหน่อยเอ้าแล้วเขาเดินไปไหนแล้วอยู่นี่อยู่ตรงดงแมวตรงนั้นอะ แลกให้ด้วยได้ไหมอะมันได้แค่ขวดเดียวเหรอ
ๆไม่รู้ครับ
แลกดาบมาด้วยโอเค
เลิกคุยสิออกดิออกเออ
<laughs> ก็อยากคุยอะไม่มีเงินแต่ก็อยากซื้ออะเข้าใจปะไม่มีเงินอยากซื้ออะที่เราแบบบวกมาเป็น49หมดเลยนะทุกคนจัดไป
บวกแค่ 49อ่ะผมบวก100อ่ะวิถีคนรวย
เปิดดู จ้าวิธีคนรวยเบื่อว่ะเนาะเบื่อคนขี้โม้อะเนาะทุกคนเนาะ
เศษเงิน เศษเงินนะเศษเงินทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยผมได้เป็นKaren gem สีน้ำเงินน่ะคุณได้ยังอ่ะ
โอ้ โอ้ผมได้เพียบ
เฮ้ยเขาได้เพียบว่ะเฮ้ยได้บ่อน้ำอีกแล้วบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ Karen gem
ผมแล้ว ผมบอก คุณแล้วว่าคุณกับผมอ่ะคน
ขอเป็นแบบแอปเปิลหรือดาบที่มันโหดๆได้ไหม
ละระดับ นะอยากผูกเพชรมาอีกแล้วไม่เก็บแล้วกันเศษเงิน
จ้าจ้า เศษเงินว่ะ
โอ้อะไรเยอะแยะเนี่ย
ไม่คิดแบบจะเก็บไว้ให้กันน่ะคนเราอะ
เก็บทำไมโอ้ยกางเกง
ความเผื่อแผ่มันไม่มีหรอก
แบบว่าครบชุดอะครับตอนเนี้ย
เฮ้ยอีหนู
คุณได้หมดอะ
ขอเสื้อแล้วกันนะอีหนูแล้วก็กางเกงด้วยอีหนู
วู้ฮู้ได้เพชรอีกเหรอโอ้โห
เฮ้ย kncrazy โป
เศษเงินนะผมเปิดหมดแล้วนะ
baby kncrazy โป
เปิดหมดแล้วนะมัน easy อะคุณ
easy เกินเหรอคุณ
แต่ว่าแค่ไม่มีอาวุธระยะประชิดแรงๆแค่นั้นเองอะเดี๋ยวลอง craft ดาบดูกันแล้วกันนะ
ว้าย
แต่ game mode สิ
TNT TNT เสกอ่ะอ๋อเสกไม้
game mode เสกไม้ซะหน่อย ครับไหนครับ
ผมยังเปิดไม่ครบเลยแป๊บนึงนะกำลังเปิดอุ้ยได้กางเกง enchant
คุณครูครับ คุณครูครับผมมีเรื่องอยากปรึกษาคุณครูครับ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ Karen เอลส์
โอ้โห
อ๋อกินอันนี้กินได้
โอ้ my god
โอเคโอเคโอเค อะไรเขาโอ้ my god อะไรเกิดอะไรขึ้น
ดาบโกงเกิน
คุณคราฟดาบเหรอ
ดาบ infinity สองอันเลยอะแค่เอา gem มา craft อะ
ใช่ไหมฉันก็ว่าอยู่ว่า gem มันอาจจะเป็น gem ดีโอเคเขาเปิดหมดละ
โอ้โหของอย่างโกงอะ
ไหนไหนไหนโอ้
อุ้ยชุบแค่จังเลย
โอเค ตีทำไมโอ้โห ชุดแตกหมดเลย
<laughs>
โอ้แต่แค่ craft มันก็เป็นของ enchant แล้วอะทุกคน
อ้าวเหรอ
อย่างนี้มันน่าแลกเลยจริงๆอ๋อไม่มันสุ่มเหรอเมื่อกี้เขา craft แต่ได้เสื้อ enchant แต่พอ craft อย่างอื่นมันไม่ได้แล้วอะ
มาเราพร้อมที่จะสู้กับเอเรนแล้ว
มาดิครั
นายสู้
บ
มนุษยชาติเกินไปเอเรน
ก็มาดิครับ
เข้าไม่ได้
<laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมโดนตีโอ้ผมโดนตีออกมาเลย
มา เออแล้ว ทำไมเขามาตีเราแทนล่ะนี่แหละเอเรนเอาดาบนี่
ก็ฉันกระเด็นออกไปข้างนอกแล้วนี่แน่ดาบแดงโดนดาบแดงโดนดาบแดงไปอุ้ยทำไมดาบนี้มัน
โดนดาบ
slow มากเลยไอ้ดาบสีฟ้าเนี่ย
โดนดาบขวาแล้วโดนดาบ
เอ้ยโดนดาบฟ้าไปหนึ่งโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
เพชรแล้ว โดนดาบเพชรแล้วโดนดาบเพชรแล้วโดนดาบเพชรนี่เอาดาบเพชรตี
โอ๊ยเจ็บโอ๊ย นี่แหละ
มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
นี่แหละอุ้ยอ่อนเนี่ยเขาใช้ดาบเพชรตีเลยเหรออุ้ยแต่เลือดเขารีไวอยู่นะระวังนะ
มาดิครับก็มา ก็ตีได้อยู่อ่ะ
อุ้ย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 
พอตัว
อุ้ยเอ้ย ยาโชคร้ายโอ้ว้ายแล้วซอมบี้มาตีเราเองเนี่ยนะคืออะไร
โอ้ย เออไม่ต้องปาอะไรแล้วพอแล้ว
โอเคค่ะโอ้ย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 
เอ้ยโอ้ยจะออกไปข้างนอกแล้วหมาไม่
นี่แน่ <laughs> เขาตีให้นี่แน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขามาจัดการฉันแล้วโอ้ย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 
บิง บิงรีบมานะ นี่เนี่ย
เขาตีฉันจะออกจาก
นี่เนี่ย นี่เนี่ย
สนามแล้ว
นี่ใช้เนี่ยนะอย่าใช้ดาบ infinity บ่อยเดี๋ยวเซิร์ฟค้าง
โอเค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 
เอาดาบโง่ๆมาตีเขา
เอาดาบเพชรธรรมดาตีเขาใช่ดีก็บอกว่ามันเลือดลีนะโอ้ยแล้วเขาก็ตี
อุ้ยโหเลือด เร็วโคตร เปิดแป๊บเดียว แต่ เธอต้องยอมให้เขาตีเธออ่ะไม่งั้นเราตีทำ damage ไม่ได้ damage เธอน้อยกว่าเราอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเธอออกดิเขาจะได้มาตีฉันโอเคเขาตีฉันแล้ว เขาตีฉันแล้วฉันใช้ดาบเพชรตีเขาอยู่ไม่แต่เขาตี
นี่แหละตีตูดตีตูด แล้วทำไมเปิดไปแต่เราอ่ะ
ฉันกระเด็นไง
จะปายาอีกแล้วใช่ไหมเราได้ยินเสียง
ฉันไม่ได้ปายาฮัลโหลใครปายา ใช้ดาบตีอยู่เนี่ยเสียงแมงมุมเนี่ยโอ๊ยอ๋อเสียงกระจกแตกใช่
แล้วเสียงอะไร อ๋อกระจกแตก <chuckles> เฮ้ยเลือดเขาเป็นล้นเลย
ผมว่าต้องใช้ดาบโหดของเราแล้วล่ะ
เอาไปอีกหนึ่งที
ผมไต่กำแพงได้มาดีมาดีอุ้ย
นี่แหละ เอาไปอีกหนึ่งที อุ้ยปล่อยแป๊บเดียวเลือดโอ้โห
นี่แน่ นี่แน่อย่าปล่อยเลยต้องห้ามปล่อยต้องห้ามปล่อย
เธอตั้งคน เธอตั้งคนรีเลือดเร็วเกินไปเธอก็ตีถี่เกินไป
ต้องห้ามปล่อย ต้องห้ามปล่อยก็ตีเลยเขาจะได้ตายไงล่ะ เร็ว เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอเลนเจ้าจงตายไปซะเจ้าโทษฐานเจ้าหล่อเกินไป
มาดิครับ มาดิครับเอเลย มาดิครับเอเลย
เจ้าหล่อเกินไปเอเรน
เอ้ยตีตูดตีตูดตีตูดตีหลังเราต้องฟันที่หลังคอหลังคอ
เจ้าอยู่ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฟันหลังคอจุดอ่อนของไททันจัดการเลยโอ้โห
จุดอ่อนของไททัน อยู่ที่หลังคอ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
กระจกแตกรัวๆเลยครับจังหวะนี้
โอ๊ยโอ๊ยไม่เขียนไม่นิ้วไม่นิ้วโคตร
<laughs> กระจกแตกรัวๆเลย นี่แหละนี่แหละโอ้ยเลือดลีมาดิมาดิมาดิเอเรนคิดว่าเราจะสู้พวกนายไม่ได้หรอเราสู้นายได้ต่างหากล่ะวู้ฮู้
มา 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 นี่แน่ฟันหลังคอนายไปเลยกระเด็นเป็นซากศพนี่เหลือก้อนเนื้อเอเลน
เย่เย่เย่เราพิชิตไททันเอเรนได้สำเร็จครับทุกคน วู้ฮู
โอเคครับผมวัน้นี้ก็ ถือว่าเราแบบประสบความสำเร็จนะครับผมอา
ชาลาว
แล้วพี่ก็แบบสุลต่านเกินนะพี่รวยพี่แบกแบบแบกทุกอย่างพี่อยากทำอะไรนะ
เฮ้ยอย่าพูดว่าแบกสิครับอย่าพูดว่าแบกสุดท้ายผมก็คราฟชุดเองได้หมด
ครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะแล้วก็ถ้าอยากให้เอาตัวอะไรมาก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
ครับผม ใช่แล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย